ครับผมเชฟวันนี้เรามาเจอกันครับ เลือดแป้งครับ
เครื่องมันมีบ่เครื่องใส่เลือดแปลงนะ
เชฟ ด้านหลัง
แล้วก็แน่บ่
เจอกันครับผม
แล้วแหน่บักทั่วแหน่
ครับผม ของแซ่บครับ
อืมเอานี่ของแซ่บเอาใส่เอา
นี่ใส่ตันพี่น้อง
ใส่ตัน
แม่นไทยเอาเองไทยเอา
ไปท้องนา
ต้องด่าสะเกียดน้ำที
หมูแปดอืม
เจียวเปรี้ยว
ซิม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 นะครับ
เจ้าพริกสดเลยนะ
นี่ครับผม น้ำจิ้ม
น้ำปลามันหวาน มันจะเป็นอะไรบุญ
น้ำจิ้มกับบ้านๆนี่แหละ
สดคือจัง
อื้อหือ
จังหวะนี่นะ
จวด
น้ำปลามันหวานมันเป็นกินบริใส่น้ำใส่บักนาวสุ่มอะไรก็ยัง
นี่เตรียมเห็ดเลือดแปลงครับผม
เมนแฟง
<laughs> อย่างนะ
เมนแฟง
โอ้ เป็นตาแซ่บเลยล่ะนี่ครับผมเตรียมน้ำซุปใส่เลือดแปลงครับ บัวทาเบิ่งทาเบิ่งพี่น้องทาเบิ่งอืมมาแล้วครับผม
ช่วงดีขนาด
ก่อนเฮาสิกินนี่ก็นี่ครับ ต้องซอยมะนาว
โอ้ในคือหลายแต่ว่าส่วนแต่ว่าจะไปซื้อเทื่อเด้อนั่นนี่
หาวางไว้
ในพี่ลึกเลยในไหม
งั้นแต่บอกพี่ดิบบอกพี่ดิบห้อยมาเข้ากันขนาดลงยูทูบ
ในบางหน้าโพด โอ้ยอ่อนเนาะบางหน้าอ่อนบางหน้าอ่อนถึงในก็หลาย
เดี๋ยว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 สวัสดี
อ่าวางจับใจเออนั่นแล้ว
นี่เชฟเชฟ
เอ
เอาพริกดิบน้ำเดี๋ยวเอาพริกดิบใส่
อ
เชฟเชฟ
ใส่ไปเลย
ครับผม
เอาพริกดิบวางใส่ห้วยหน้า
นี่บีบมะนาวลง
เอาลงสอนบ่มี
ครับ
ของแท้เนาะ
ดิบเพิ่นมาแล้วพริกดิบเพิ่นมาแล้ว
อืม
อืม
เป็นไงครับ
อืม
อืมนี่คืออย่าง
พริกดิบด้วยเอพริกดิบด้วย
ลงมาเฮ็ดให้กินแล้วหั่น
มาแล้วครับผมพริก
โอ้พ่นพ่นอยู่เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
อื้อหือ
พริกพริกวันพริก
จังเฮ็ดไหม
คักคักคัก
พริกเออ
เอ่ะ
ได้ละพี่
ชิมชิมคนคนเห็ดต้องชิมก่อนเด้อ
ไปพ่อบ่
บ่บ่เอาเป็นหน่วยไปเลยพริกนี่
อ่า ห้อยไปเลยห้อยไปเลยเสียบข้างหน้ามันเออ
โอ้ยมันพริกที่เป็นตาญาติทำไม
พี่ใหญ่
ทีแล้วพริกสดด้วยครับ
นี่ครับผม
พี่ใหญ่กัดบ่เด้อ
เออ
พริกสดเลย
ตัวนะครับกัดบ่
แม่ยังมาเมา
อื้อหือ
เด้อ
ยังพี่น้ำยังพี่น้ำ
พริกพริก
เอ้ยนั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
มาแล้วครับผม
เราก็ยังมาเมาเมียก็ดอกก็อย่างเนี้ย
เอานี่คนนั่งนี่
เอา
ภาค
นั่นคือไปพูดไปพูดไปพูด
อ้าว นี่
แต่งงานกับมึง
โอ้สินายผม
จวดครับ
มันนั่งอย่างนี้พวกเราไปกินเลือด
มันสิ
อืม
แปลงหมดแล้ว
หงายครับมันสิหงายได้อหั่น
มันไม่งานแล้วล่มนะ
เอาไหมเหลือเจ้าเลย
ฮะ
น้ำมองกินกูล่ะ
วันนี้สิรีวิวนี่
นี่
เอามามามาพี่น้องเลือดแปลงหมูครับเมื่อนี้เลือดแปลงหมูนี่
นี่
เอ่อก่อนก่อนสิปุ๊บกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวเหยาะสักหน่อย
โรยมะนาวโรยมะนาว
เอ๊ะ
ปุ๊บ
ปึ๊บ
เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วก็
เสียงหมู
สวดขึ้นมา
เสียงหมูกระจายก่อน
อืม
เอาไปใส่บัดนี้
อ้ำ
พอเมาแล้ว
อืม
เอ้ย
มอมคือโอ
โอ้ย้
ย
อืมอืมอืม
อืมพริกแซ่บกว่า
ไล่อยู่โอ้ยไล่สดอยู่
เข้าใจอยู่
โอ้
อืม
อืม
อืมสุดยอด
อืมครับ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 พี่น้องครับครับครับ
แซ่บหลายซอสเนื้อเดียวเบิดเนื้อนี่
อ่าฮะ
บวกสองสาวพร้อมบัดนี้
นะ หามาดู
ไป
อื้อหือ
อืม
แพ็กเอามาดู
จานได้ไหมนะ
จานนะจานนะ
นะครับนะครับเนี่ย
เราเห็นแล้วโถแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่แซ่บพอ
อืม
แต่แซ่บโพดนี่
อืม
อื้อหือเฮ้ยบ่ได้กินแหละแต่กล้องนี่
อืม
สบายใจ
บอกพี่บอกพี่ไม่ได้กินตรงไหน
ลองเบิ่งครับ
ไอ้เมาเลย
อืมอืมอืม
อืม
เนี่ย พักก่อนหน่อย อ่า พูดมา
ยอดโอเคพี่น้อง
เออ
เอ๊ะ
ฝากติดตามเนี่ย
เอาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเออประเพณีพื้นบ้านปีใหม่ปีใหม่เลือกแปลงกัน
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเข้ากันนะอืมมันคือแสบทำไมอะไรเห็นเนี่ย
อื้อหื
อืมอ
อื
มอืม
ดีเนาะ เจ้าเนาะ
อืม
อื้อหือ
อืม
อื้อ
เจ้าเนาะ
อืม
เฮ้ยบ๊ายบายครับผม
อืมโอ้ยแซ่บแซ่บต้องกันครับปีใหม่อืม
เดี๋ยว
โอเค โอเค